เดี๋ยวขอเสริมเรื่องอันนี้นิดนึงแล้วกัน เรื่องการทำพินัยกรรมเนาะ
อืม
เรื่องการทำพินัยกรรมก็คือถ้าเกิดว่าแต่งงานไปแล้ว
ค่ะ
อ่า แต่งงานไปจดทะเบียนสมรส อยากจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้ใครสักคน
ค่ะ
อ่ะ ถ้าเป็นสินส่วนตัว อ่า การทำพินัยกรรมอ่ะ
อืม
ถ้าเป็นสินส่วนตัวเนี่ย สามารถยกให้ใครก็ได้
อา
ตามความสบายใจตามความพอใจของเราเลย
เป็นสิทธิ์ของเราเลย ใช่เราอยากยกให้ใครก็ได
แต่กับ ใช่
้
แต่กับสินสมรสเนี่ย เนื่องจากว่าสามีภรรยาเนี่ยมีสิทธิ์ในเป็นเจ้าของของสินสมรสร่วมกันเนี่ยคนละครึ่ง
ร่วมกัน อืม ค่ะ
ดังนั้นจึงไม่มีอำนาจที่จะทำพินัยกรรมยกสินสมรสที่มันเกินกว่าส่วนของตัวเองเนี่ย
อืม
ให้กับบุคคลอื่นได้อ่า
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าไปทำพินัยพินัยกรรมนั้น ถ้าทำไปพินัยกรรมนั้นอ่ะจะสมบูรณ์เฉพาะในส่วนของตัวเอง
อืมก็เรียก
ก็คือ อ่า ใช
ครึ่งสม่บูรณ์ อีกครึ่งหนึ่งก็ต้องคืนไปนะคะ
ใช่ สมมติว่ามีเงินอยู่ในบัญชีล้านหนึ่งเนี้ย
อา
ซึ่ง เงินหนึ่งล้านนั้นน่ะได้มาจากการอ่าหลังจากที่มีการแต่งงานแล้ว
ค่ะ
อาจจะเป็นการทำมาหาได้ร่วมกันอะไรก็ว่ากันไป
อืม
อยู่ๆแนนอยากจะยกทำพินัยกรรม
ค่ะ
ยกให้กับหลานละกันอะอ่าหลานหรือว่าเพื่อนสนิทก็ได้อ่ะเพื่อนสนิทคนนี้ดีมากเลยยกให้ดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
โอนให้เขาเลยหนึ่งล้านทำพินัยกรรมปึ๊บปึ๊บปึ๊บทำพินัยกรรมยกเงินหนึ่งล้านบาทในบัญชีนี้ให้ อ่า ซึ่งเงินในเงินหนึ่งล้านในบัญชีนั้นน่ะ อีกห้าแสนเนี่ยเป็นของสามีเรานะ
ค่ะ อืม
พินัยกรรมนั้นน่ะจะสมบูรณ์แค่ครึ่งเดียวก็คือห้าแสนเท่านั้นอืม
ค่ะ
อีกห้าแสนหนึ่งเนี่ยจะไม่สมบูรณ์จะ
ค่ะ
บังคับไม่ได้ เท่ากับว่าเพื่อนแนนก็จะได้ไปแค่ห้าแสนบาท
อื
จะได้ไม่ถึงหนึ่งล้านตามพินัยกรรม
ม ค่ะ
เพราะว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำยกให้บุคคลอื่นอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเรื่องของสินสมรส อ่า ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ